ลงไปพันเจ็ดเป๊ะพันเจ็ดเป๊ะโอ้โห <laughs> โคนแม่งมาอย่างเร็ว อือหือ ดันครับ โคนแย่อ่ะไปครับมาบีบคอ ทีมแล้ว กินแล้ว โดดแล้ว อืม ไปครับ ดันขึ้นไป โคนไปเร็ว โคนไปเร็ว นั่นแน่ ชับชับชับอ่ะหนีก่อนครับหนีก่อนครับเดี๋ยวหนีไม่ได้ เดี๋ยวมาเราหนีไม่ได้ ไปครับไปครับ เม็ดไปครับเม็ดไปครับ ไปครับ ถมมาฝั่งนี้ให้หมดอะไรเม็ดมาทำไมเม็ดจะมายุ่งอะไร อ่ามาดงมาดัน กินดิครับ กินครับ เลือกเอาครับ กินได้เลยพี่อนุญาต กินครับผม ใช่ที่เดินอย่างนี้เพราะว่าผมต้องการระเบิดไอ้นี่นะท่านผู้ชมระเบิดเบี้ยหน้าคุณนะครับ เราจะตูมตามกันแล้วท่านผู้ชม เสียโคมไปหนึ่งตัวแต่ว่าเบี้ยเขาเป็นรูเห็นไหม <laughs> ทำอะไร จะทำอะไรตรงนี้ อ่ะดันตัวนี้ดีกว่า กินครับ อ่ะโดดแม่งเลยครับ เปรี้ยวมากินโคนแม่งเลย ชึบชึบชึบดันนับแบบไม่สนใจใคร ทำไรเพ่ ที่จะทำอะไรเหรอ กินครับ เบียร์สวยงาม ไปครับผม ต่อมาเลยครับ กินชึบกินชึบกินชึบชึบยังครับยังไม่ต่อครับ หนีครับหนีครับ ดันครับดันครับ โน่ดันเว้ยเฮ้ย โอ้โหเขาส่งโคนคืนมาว่ะอ่ะกินนี่ครับส่งมาก็กินละ ส่งมาก็หม่ำ จะมาทิมตัวนี้สินะ ซัพเพอร์ ทิมตัวนั้น อ๋อ กินตัวนี้ กินตัวนั้น น่าจะดันสินะ ปั๊บโดดชึบชึบ อืมน่าสนใจ ไอ้เบี้ยเอ่อเบี้ยตัวนี้เราเป็นจุดอ่อนนะครับ มาครับผม เดี๋ยวเขาจะต้องเอาเรือลุกเรานะครับ ใช่ ม้วนหนีครับผม แล้วเดี๋ยวเราเราม้วนอีกที เดี๋ยวเราม้วนอีกทีหนึ่งครับ อืม ไหนมากินโคงกินโคนเหรอ โดดครับ กินโคนครับ กินโคนครับผม ตายนี่ ตายแน่ หึ อะไรวะ โดนไปตัวนั้นก็กดดีครับพี่ ตายแล้ว โดนกดแล้ว คนฟรีท่านผู้ชม คนฟรี เขาเอาเรือไปป้องกันก็คนฟรีอ่ะ เออ อ่ะดิ โดนกดแล้ว โดนกดแล้ว โคนฟรี โคนฟรี ทำอะไร เอ้า โดนตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นฉันลุกตัวนี้ อืม เราก็ต้องหนีที่เดิม เดี๋ยว มงม้าเราทำอะไรได้ไหมเนี่ย ม้าทำอะไรไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ตึงตึง ตายละ เหลืออีกตัวผูกไม่ได้ ตายแน่ ต้องโดนแล้วแหละจ้ะ <laughs> อะไรวะ แอล เอ็ม Race ไปครับ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ไม่ไป เรือทำงาน นั่นครับ โยครับผม แทง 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 อ่ะ ดันครับ มาอุปการครับ อุปการครับ อุปการเยอะๆ แทงครับ กินเบี้ยกลางเปล่า ไม่สนใจเว้ย แทงชึบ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 อ่ะ ดันขึ้นไปครับ ไม่กินเบี้ยกลาง แบบนั้นท่านผู้ชม เขาไม่ยอมกินเบี้ยกลางวะ ถ้างั้นผม อ่ะ กระหน่ำแทงแม่งเยอะๆไปเลยแล้วกัน กินเว้ย อืม กินครับ มีให้กินเพียบเลย สี่เบี้ย จะกินตัวไหนครับ ถอย แทงครับถอยก็ต้องแทง เดี๋ยวเรากินลุกก่อน ที่เดินเงี้ยเพื่อให้เม็ดเราไหลได้นะท่านผู้ชม โอเคกินลุกเข้าไปก่อนหนึ่งดอก เขาควรกินเหรอเพ่ แน่ใจนะ เอามากินครับ กินครับผม ทำอะไรวะ ทำอะไรนี้ดีครับรออะไรล่ะ โอ้ให้เรากินไว้เฮ้ยกินดิครับ กินลูกเข้าไปหนึ่งดอก นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องโดนเรือ เดี๋ยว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 งี้ อ่ะลุกไม่หนึ่งทีซ้ำเติม กินเข้าไป เป็นการบังคับต่อเรือไปเลยในตัวเขาต้องเอาโคนกินนะครับ ซึ่งพอเขาเอาโคนกินเนี่ยผมก็จะได้กินเบี้ยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกอีกทีนึงก็ตูมตามครับผม กำแพงเบี้ยแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ขอสักหน่อยครับ <laughs> อีกสักนิดนึง โอ้โหแม่งไปไม่ทัน ไปไม่ทันว่ะ อ่าแต่ตรงนี้ยังทันอยู่ รู้ตัวเปล่านะ รู้ตัวเปล่านะไม่รู้ตัวนี่นะ ไม่รู้ตัวก็ เสร็จปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เสร็จวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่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 เพราะว่าขุนเขาลงมาได้ครับ นั่นแน่ เอามาใกล้ๆแล้วสินะแบบกลัวหวาดระแวงอ่ะขอกินม้าหน่อยครับ ไปครับผม ขอกินม้าหน่อยครับ ขอกินม้าครับ มันไม่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ไปรับโคน หนีไปไหนครับ เอาโคนมาบังไว้เฮ้ย หงายครับ อีกทีเดียวแพ้นะท่านผู้ชม อีกทีเดียวเขาแพ้แล้วนะครับผมเอาเรือลุกอัดรูนะครับ นั่นแน่รู้ตัวนี่นะ ดันครับ เชื่อมไว้เชื่อมไว้ อืม กินตัวนั้นเลยจ้ะ ถ้าเราหงายชึบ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 ยังครับหนีลงมาครับ ทำอะไร ดันดีครับโคน เขาอาจจะทนไม่ไหวแบบ นั่นแล้วก็ได้นะครับโอ้จะกินโคนเรา อ๋อฮะอ๋อฮะ กินไปเลยครับ อยากกินกินไปเลยครับพี่ใจดีครับ ดูทีเดียวแพ้ท่านผู้ชม แค่ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ตึงๆขอบคุณครับ